สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังดวงกันนะคะ ต้องขอ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ปี สองห้าหกห้า สำหรับทุกคนนะคะ แม่หมอนะคะ ขอพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะในปีนี้แม่หมอมี ทำปฏิทินนะคะ ในครึ่งปีแรกนะคะออกมานะคะเป็นปฏิทินที่คำนวณนะคะสีเสริมดวงนะคะ แล้วก็เครื่องประดับเสริมดวงในแต่ละวันนะคะของหกเดือนแรกในปีนี้นะคะรวมไปถึงบอกด้วยว่าในแต่ละเดือนมีวันไหนบ้างนะคะที่ไม่ดีไม่เหมาะกับการทำการสำคัญหรือการมงคลต่างๆนะคะซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการคำนวณออกมาจากพลังงานของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อ่าซึ่งคุณไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแน่นอนเพราะว่าการคำนวณนี้เป็นการคำนวณ energy ที่ค่อนข้างจะ personal นิดนึงนะคะจะไม่ใช่ตามที่เขาแชร์ในเน็ตแน่นอนนะซึ่งถ้าเกิดใครนะสนใจอยากได้นะคะอ่าอยากรู้ว่าสีไหนเสริมดวงเผื่อจะต้องใส่ไปสัมภาษณ์งานนะคะหรือวันไหนเป็นวันไม่ดีที่เราจะไปทำการสำคัญต่างๆอย่างเช่นการสมัครงานนะคะการแต่งงานการจดทะเบียนขึ้นบ้านใหม่ใดๆจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทำการสำคัญต่างๆนะคะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสามารถที่จะทักมาสอบถามนะคะแล้วก็ ขอนะคะสั่งจองได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้นะคะในอาทิตย์นี้แหละค่ะนะคะปฏิทินจะพร้อมให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะคะซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะใครสั่งจองในช่วงจังหวะเวลาช่วงนี้นะคะคุณจะได้ราคาพิเศษเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะคุณจะได้ทั้งสีเสริมดวงนะคะได้ทั้ง เรื่องของ เครื่องประดับเสริมดวงนะคะแล้วก็เรื่องของวันที่ไม่ดีนะคะต่างๆในแต่ละเดือนด้วยที่คุณจะได้ระวังกันนะคะ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอีกเรื่องนึงคือตอนนี้นะคะแม่หมอก็มีคลาสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกมากมายเหลือเกินนะคะมีทั้งคลาสใหญ่แล้วก็คลาสเล็กๆนะคะเป็น live class อะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายไปหมดสำหรับคนที่สนใจนะคะที่อยากจะศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะคุณสามารถทักมาขอข้อมูลได้นะคะรายละเอียดการติดต่อก็อยู่ใน description box ข้างล่างเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะฟังดวงนะคะรายปีนะคะ แบบละเอียดนะคะมากกว่าใน YouTube นะคะแม่หมอมีกลุ่มนะ Community Group นะคะใน Facebook นะคะเป็นกลุ่มปิดนะคะในการที่จะแชร์ในเรื่องของดวงรายปีปีนี้อย่างละเอียดทั้งสิบสองราศีนะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีการไลฟ์ในอาทิตย์นี้แหละนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แชร์เรื่องของข้อมูลและพลังงานดวงดาวสำคัญในช่วงจังหวะเวลาต่างๆนะคะที่คุณสามารถไปใช้วางแผนชีวิตได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีความสนใจอยากจะศึกษาโหราศาสตร์นะคะแล้วก็ชื่นชอบในโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในกลุ่มนี้ก็จะมีการแชร์ข้อมูลนะคะที่คุณสามารถที่จะเอาไป adapt apply เอาไปใช้ได้แล้วก็สามารถศึกษาข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ทักมาสอบถามได้เช่นกันนะคะเพราะว่าการเข้ากลุ่มเนี่ยนะคะจะมีค่าสมาชิกนะคะซึ่งมีหลากหลายคนมากนะคะมีหลาย request มากเป็น ยี่สิบสามสิบ request ที่ request เข้ามานะคะเราแม่หมอไม่ได้กด approve นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเอ่อกลุ่มที่มีค่าสมาชิกนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะเอ่อเห็นคุณค่านะคะในความรู้ของแม่หมอนะคะแล้วก็เอ็นดูแม่หมอนะคะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนก็สามารถที่จะเอ่อทักมาขอ รายละเอียดนะคะบอกว่าอยากเข้ากลุ่มค่ะนะคะเข้ากลุ่ม community นะคะบอกได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะการพยากรณ์ดวงรายปีนะคะในปีสองห้าหกห้านะคะสำหรับชาว ลัคนาราศีตุลนะคะแล้วก็ชาวราศีตุลทุกคนนะคะสำหรับช่องนี้นะคะใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะในการทำนายดวงดังนั้นการเดินของดวงดาวนะคะการคำนวณลัคนานะคะแล้วก็ วันเกิดเนี่ยนะคะก็จะต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ต้องการจะเช็คลัคนาของตัวเองตามหลักของตะวันตกนะคะลิงก์นะคะในการเช็คอยู่ใน description box ข้างล่างค่ะ โอเคสำหรับตุลนะคะเริ่มขึ้นต้นปีมานะคะก็ดาวประจำตัวของคุณก็ยังถอยหลังอยู่นะคะไปจนถึงเกือบสิ้นเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสองนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่ดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังนะคะมันหมายถึงว่า มันเป็นจังหวะนะคะเป็นเวลาที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันดูแบบเอื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราลองไปสังเกต energy อารมณ์ของตัวเองดีๆเวลาดาวเดินถอยหลังเราจะรู้สึกได้เลยว่า เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันไม่เดินหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันผิดปกติไปอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะมันดูมันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครมีความรู้สึกแบบนี้ในช่วงต้นปีอยากจะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเขาไปถอยหลังในราศีมังกรด้วยนะคะแล้วเขาใช้ระยะเวลานานมากนะในการที่แบบอยู่ในราศีมังกรคือประมาณเกือบสี่เดือนนะนะคะ ทีนี้อะค่ะคุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่าช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดือนสองเดือนที่ผ่านมามีความรู้สึกเหมือนตัวเองจริงจังกับชีวิตมากขึ้นด้วย energy ของการที่ดาวศุกร์อะเขาเข้าไปสู่ราศีมังกรนะคะทีนี้ตามหลักของโหราศาสตร์เวลาดาวอะค่ะที่จะเข้าไปอยู่ในราศีไหนเนี่ยมันเหมือนกับว่าดาวดวงนั้นจะต้องพยายามปรับตัวให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยนะคะเพื่อที่จะได้อยู่ในราศีนั้นได้อย่างแบบ อ่าเขาเรียกว่าอย่างอย่าง อ่าอย่างสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ใดๆแล้วการที่ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีมังกรก็ไม่ใช่จุดที่ดาวศุกร์สบายใจมากนักหรอกนะคะดังนั้นหลายๆคนจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาของการที่คุณมีความซีเรียสนะคะในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารวมไปถึงจังหวะที่เขาเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนเป็นจังหวะเวลาที่หลายๆคนอาจจะพบเจอกับปัญหาเก่าๆนะคะที่มันอาจจะปะทุขึ้นมาอีกก็ได้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยดาวศุกร์ดาวจะดาวประจำตัวของคุณนะคะจริงๆแล้ว energy ของเขาเขาสื่อถึงเรื่องของ relationship นะคะความสัมพันธ์ซึ่งความสัมพันธ์ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่ความรักอย่างเดียวอ่ะมันหมายถึงความสัมพันธ์ในลักษณะที่ใกล้ชิดนะคะทีนี้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือน ของตัวคุณเองดาวประจำตัวคุณเองเนี่ยไปเดินถอยหลังในราศีมังกร ซึ่งราศีมังกรนะเขาเป็นเรือนที่สี่ของคุณนะคะดังนั้นนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าหลายๆคนนะคะที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะกับพ่อแม่ของคุณนะคะหรือว่ากับคนในครอบครัวนะคะช่วงจังหวะเวลา ต้นปีนี้ค่ะอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับไปเห็นปัญหาเหล่านั้นมันปะทุขึ้นมาอีกนะคะแต่ว่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณ unstable หรือ unsecure เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ในครอบครัวมันปะทุขึ้นมาในช่วงที่เดินถอยหลังเพราะว่า เขาอยากจะให้คุณกลับไปแก้ไขนะคะแก้ไขในที่นี้อาจจะไม่ใช่การแก้ไขในลักษณะที่คุณอาจจะต้องไปนั่งคุยจริงจังกับแบบ กับพ่อของคุณกับแม่ของคุณหรือกับคนในครอบครัวของคุณนะคะแต่ว่า energy มันอาจจะลึกลงไปในลักษณะที่เขาอยากจะให้คุณ work กับอารมณ์ความรู้สึกของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้สึกต่างๆนะคะที่เรารู้สึกไม่โอเคนะคะกับเอ่อกับครอบครัวของเรานะคะกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของเราในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเขาอาจจะบอกเราเป็นนัยๆว่าเราอาจจะต้องแก้ที่ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องพยายามที่จะปล่อยวางเราต้องพยายามที่จะ fix นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าการเดินถอยหลังของดาวศุกร์ในราศีมังกรนี่คือการเดินถอยหลังในรอบแปดปีของเขานะคะดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆธีมเก่าๆที่เป็นธีมในลักษณะที่แปดปีที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของคุณอาจจะปะทุขึ้นมาหรือถ้าเกิดใครที่มีพื้นพื้นดวงที่แบบหรือว่ามีพื้นฐานในชีวิตที่เราไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะคะช่วงจังหวะเวลาที่ดาวประจำตัวของเราเดินถอยหลังในเรือนบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้เรา ได้กลับไปมองเห็นปัญหาเหล่านั้นนะคะซึ่งการที่เราจะได้กลับไปมองเห็นปัญหามันอาจจะเป็นในลักษณะที่ปัญหามันปะทุขึ้นมาแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอลองดูนะคะให้ลึกลงไปใน energy ว่าช่วงจังหวะเวลาที่ดาวศุกร์เขาเดินถอยหลังอะค่ะในเรือนบ้านน่ะเขาอาจจะอยากจะให้เราพยายามนะคะในการที่จะรีเซ็ตแก้ไขโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งถ้าเราแก้ไขตรงนั้นจริงๆไม่ได้เราต้องแก้ไขที่ความรู้สึกที่ภายในของเราเองนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เขาเดินหน้าแล้วนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบ สามารถที่จะใช้ชีวิตไปต่อได้อย่างดีขึ้นนะแล้วแปดปีหลังจากนี้อะค่ะ การที่เขามาถอยหลังตรงนี้อีกปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นมาอีกแต่ถ้าเกิดคุณไม่แก้ไขอะค่ะทุกๆแปดปีมันก็จะมีขึ้นมามีเข้ามาเหมือนมันเป็นจุดสะกิดฝังใจเราอยู่แบบนั้นน่ะนะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวความรู้สึกนะเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากนะคะที่คุณจะเคลียร์ energy เคลียร์ความรู้สึกนะคะจัดการปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวดาวศุกร์นะเขาจะเดินหน้าแล้วล่ะนะคะช่วงวันที่ยี่สิบเก้านะคะมกราคมนะคะแล้วเดี๋ยวทุกทุกอย่างก็จะโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ใดๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในราศีมังกรไปจนถึงแบบ ดาวศุกร์จะอยู่ในราศีมังกรนะคะไปจนถึงมีนาเลยอ่ะต้นเดือนมีนานะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะ feel energy ของราศีมังกรและ feel ในเรื่องของ energy ของที่อยู่ของครอบครัวของคุณไปนะคะและอย่างที่บอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณมันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นคุณอาจจะมีมีความจำเป็นต้อง connection นะคะติดต่อนะคะกับครอบครัวคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะหรือมีเรื่องราวที่ต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะหลายๆคนอยากจัดบ้านนะคะจัด environment ในบ้านให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะคะจัดแต่งบ้านให้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบได้มีโอกาสไปแก้ไขปัญหากับคนในครอบครัวความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ ทีนี้นะคะต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะที่อยากจะให้ดูคือเรื่องของดาวพฤหัสนะคะที่เขากำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะในในปีนี้นะคะก็คือช่วงมีนาคมเอ้ยขอโทษนะคะช่วงพฤษภาคมนะคะพฤษภาคมถึงตุลาคมนะคะดาวพฤหัสนะคะจะเดิน อยู่ในราศีเมษเนี่ยตั้งแต่ศูนย์องศานะคะถึงแปดองศาราศีเมษนะคะซึ่งมันเป็นเรือนที่ เรือนที่เจ็ดของคุณนะคะทีนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีตุลจริงๆปีนี้เป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวของคุณถอยหลังแล้วด้วยค่ะในรอบแปดปีดังนั้นความสัมพันธ์เป็นจุดหนึ่งที่มันสำคัญมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะนี่คือความ Amazing ของของ Energy ของโหราศาสตร์นะคะเราลองสังเกตให้ดีว่าต้นปีเนี่ยการที่ดาวเราอะดาวเรามันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้วดาวศุกร์สื่อถึงความสัมพันธ์ในลักษณะที่สนิทชิดเชื้ออยู่แล้วนะคะทีนี้พอมันเริ่มต้นปีด้วยการที่เรามีโอกาสได้ reset ในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นในปีนี้ดาวพฤหัสนะคะที่จะเข้าไปสู่ราศีเมษอีกมันก็จะเป็นจังหวะที่ดีโอกาสที่ดีอีกในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งคำว่าความสัมพันธ์ในที่นี้มันมันไม่ใช่หมายถึงแฟนอย่างเดียวอะค่ะแต่หมายถึงไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณลูกค้าของคุณอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนสนิทของคุณอะไรเงี้ยนะในช่วงจังหวะปีนี้เรื่องของความสัมพันธ์มันเหมือนมันเป็นเมนหลักของคุณในปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณมีโอกาสที่จะได้กลับไป work กับความสัมพันธ์ที่มันเคยที่ มีปัญหานะคะกลับมาดีขึ้นนะคะหรือแม้แต่การที่คุณไปเจอความสัมพันธ์ใหม่นะคะที่ส่งผลดีมากให้ผลประโยชน์กับคุณถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นในลักษณะของคุณกำลังจะได้คนในระดับ วี ไอ พี นะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็น partner หุ้นส่วนของคุณนะคะผู้ร่วมลงทุนของคุณนะคะหรือลูกค้านะคะในลักษณะที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนอะไรเงี้ยหลายๆคนที่อาจจะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารต้องทำยอดอะไรเงี้ยค่ะต้องหาลูกค้าอะไรเงี้ยในปีนี้น่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีหรือถ้าใครที่รอในเรื่องของการ รอเรียกสัมภาษณ์งานอยู่อยากได้งานงานนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มานานมากแล้วอะไรเงี้ยปีนี้เป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีที่ถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้ถูกเรียกไปสัมภาษณ์นะในช่วงเวลาตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้งานที่คุณหวังไว้สูงมากๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการตกลงเจรจานะคะในเรื่องของธุรกิจต่างๆในปีนี้ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ จะขอเป็นคนที่องศาที่เข้มข้นที่สุดคือศูนย์ถึงแปดองศานะคะคุณจะได้รับอิทธิพลในครั้งนี้ไปค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในปีนี้ทั้งปีนะคะ ดาวพฤหัสจะสถิตอยู่ในเรือนที่หกของคุณ ซึ่งจริงเรือนที่หกมันเป็นเรือน ของ service นะนะคะ ดังนั้นปีนี้อะค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลลองดูตัวเองแล้วกันนะคะ เพราะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็นปีที่เรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะ มีความต้องการที่จะให้คนอื่นมากกว่าเดิม เพราะปกติแล้วเนี่ยราศีตุลเป็นราศีที่แคร์คนอื่นมากอยู่แล้วนะคะ คุณไม่ค่อยแคร์ตัวเองเท่าไหร่หรอก คุณสนใจความรู้สึกของคนอื่นมากอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยพอดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนของ service นะคะ ก็คือเรือนที่หกเนี่ย มันเหมือนมันเป็นจุดที่ทำให้ปีนี้คุณมีความต้องการจะให้กับคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่มีโอกาสเท่ากับคุณนะคะ หรือคนที่คุณมองว่าเขาแบบอาจจะด้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณคุณมีความต้องการจะให้ต้องการจะ service คนเหล่านี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นจังหวะเวลาที่เรามีโอกาสต้องเข้าไปช่วยคนเหล่านี้นะคะเอ่อมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ในปีนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเรือนที่หกมันเป็นจุด decline นะคะ คือ Cadence House เนี่ยนะคะ ในเรือนของใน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 ทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งมันทำให้ดาวพฤหัสไม่ active นะคะ ดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสนะคะจะส่งผลดีกับคุณจริงๆก็ช่วงมีนาถึงตุลาที่เขาเข้าไปสู่ราศีเมษนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุด pivot หรือ angular house ของคุณ ช่วงจังหวะเวลาสั้นๆ นั่นแหละค่ะนะคะ ที่คุณจะได้รับอิทธิพลที่ดีมากจากดาวพฤหัสที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าจะส่งผลในด้านไหนบ้างนะคะ แล้วเขาจะส่งผลดีกับคุณจริงๆ คือปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดังนั้นในปีนี้มันอาจจะเป็นปีที่คุณสังเกตได้เลยว่า main หลักธีมหลักของคุณมันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นในเป็นปีที่คุณมีความรู้สึกอย่างที่บอกไปว่าคุณมีความต้องการที่จะให้ออกไปมากกว่าปกตินะคะดังนั้นปีนี้ก็ลองดูลองสังเกตตัวเองดูให้ดีนะคะ ยิ่งถ้าเกิดใครที่มีดาวเจ้าเรือนในพื้นดวงอยู่ในเรือนที่หกอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำเพื่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นมากเป็นพิเศษ อีกเรื่องนึงนะคะ การที่ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนที่หกเนี่ยอยากให้ดูด้วยว่าใครนะคะมีดาวเจ้าเรือนแรกนะคะคือดาวศุกร์ในในพื้นดวงอยู่ในเรือนที่หกอยู่แล้วไหมนะคะถ้าเกิดคุณมีดาวเจ้าเรือนแรกนะคะคือดาวดาวศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนที่หกอยู่แล้ว แล้วมีดาวพฤหัสเข้ามาทับแบบนี้ ขอให้ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ mental เอ่อ mental illness นะคะหรือว่าการเจ็บป่วยทาง physical body จริงๆนะคะอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะเรือนที่หกเป็นจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ดาวเจ้าเรือนแรกจะเข้าไปอยู่นะคะอันนี้ขอโน้ตนะคะสำหรับคนที่มีดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนแรกอยู่ในเรือนที่หกอันนี้ขอให้ระวังให้ดีด้วยนะคะดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตนิดนึงเพราะราศีมีนเนี่ยนะคะเป็นราศีที่เกี่ยวกับเรื่องของ mental illness นะคะดังนั้นในเรื่องของอารมณ์สภาพจิตใจในปีนี้สำคัญมากๆยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีดาวเจ้าเรือนแรกอยู่ในเรือนที่หกหรือมีดาวเอ่ออยู่ในเรือนที่หกนะคะในปีนี้นะคะโอเคสุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะสุดท้ายนี้ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะแล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ